เตรียม
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเพิ่งท่าไปจบยังไงนะแบบเขา
เข้ากราบเหรอ
ใช่ครูถ้าแบบว่าจบแบบสมมติเราจบแบบอันนี้ไปแล้วอ่ะ
เนี่ยตอนตอน
เนี่ยมุนินทรอ่ะครู
มุนินทร มุนินทร อย่างนี้นะแล้วก็ลงไป
อย่างนี้แล้วก็อ๋อแล้วค่อยเอา
แล้วก็ขึ้นมา วางแล้วขึ้นมา ก็
อ๋อเอ็นตัวลงไปเลย
ใช่เอ็นตัวลงไปโน้มตัวลงไปลูกโน้มตัวลงไป ก็ขึ้นมาครั้งที่หนึ่งตรงระหว่างอก แต่ครั้งที่ครั้งที่สองก็เหมือนเดิมแต่ครั้งที่สามจะแตกต่างกัน อันนี้ครั้งที่สอง ต่อไปครั้งที่สามนะตอนขึ้นจะแตกต่างกันกับเพื่อน ครั้งที่สามเราขึ้นมาอย่างนี้ ครั้งที่สามอย่างนี้ ครั้งที่สามจะเป็นอย่างนี้ ผู้หญิงจะอย่างนี้ผู้หญิงจะโอ๊ย กูลงไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้นะไม่เป็นไรนะ เออประมาณนี้แหละ กูลงไม่ได้ ติดพุง
ใช่
ยังไงนะขออีกรอบ
ไม่ใช่ไหนขออีกรอบอะไรนะท่าสุดท้ายใช่ไหมท่าจบใช่ไหม ท่าจบ ขึ้นมา แล้วมาอย่างนี้เลยไม่ไม่ต้องมาหน้าอกแล้ว
ไม่ต้องมาหน้าอก
เออขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็มานี้เลยลงเลย
แล้วก็ลงมา
แล้วก็ลงเลย
ก็คือทางแบบนี้แล้วก็
ใช่ครับเนี่ยตอนขึ้นมาเราขึ้นมาขึ้นมาพร้อมกับมือเนี่ยขึ้นมาแล้วก็ลงเลย มันจะสวยทำแบบเนิบๆช้าๆเหมือน ใบไม้ไหวอะลมพัดใบไม้ไหว
เราเข้าค่ายกันอาทิตย์หน้า
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวครูคงเดี๋ยวครูคงบอก
เปิดมองเร็วจังเลย
เราต้องฝึกเปิดกองก่อน
อาทิตย์หน้าไม่ได้
อ่ะเริ่มเลย
ไม่มีอะไรวาด
นี้
โคโนโตเนาะโคโนโตโคโนโตหยุดหายใจเหมือนเดิมถึงแม้เราจะขึ้นโคโนโต
เข็มขัดรัดท้อง
เวลาเวลาเรานั่งเราก็นั่งยืดอกขึ้นให้หลังเราตรงหลังเราจะค่อมแบม แบมหลังเราจะงอหลังเราจะค้อมลงมา ยืดหน้าเวลาเราไม่มีสติเนี่ยให้เรามองที่พระพุทธรูปอยู่ข้างหน้าเราจะอยู่ตรงหน้าเราอาจจะเฉียงนิดนึง ให้เรามองพระพุทธรูป
เตรียม อัญชลี วันทา อภิวาท
ตอนวันทาเนี่ยค้อมศีรษะลงมานิดนึงว่าเราจะได้ไม่ต้องยกมือขึ้นไป
วันทา
เราจะไม่ยกมือนะแบบนะเราจะค้อมศีรษะลงมาหามือเรานะลูก กลางระหว่างอก
อัญชลี
ค้อมลงมา ค้อมลงมาแล้วก็โน้มลงไปเลยมันจะสวยงาม มันจะไม่เป็น จังหวะหนึ่งสองสาม
อะระหังสัม สัมพุทโธภะคะวา อะ
อะระหัง
ระหังสัมมา
สัมมาสัมพุทโธ
สัม โธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
ไม่ยกมือนะลูกนะโค้งลงค้อมศีรษะลงไปหามือเรานะ
สวากขา
โต
โต
ภะคะวะตาธัมโม
ภะคะว ตา ธัมโม สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมมังนามัสสา มิ
ฝึกให้มันชินลูกเดี๋ยวมันก็ชินเองอ่าก็โค้งค้อมลงไป
สุปฏิปันโนภะคะวะโต
ภะคะวะโตสาว
สา วก
กสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังฆังนามา มิ
เยี่ยมมากอ่าครบครบ ค้อมศีรษะลงไปหาปลายนิ้ว ให้นิ้วชี้แตะที่ตีนผมนิ้วโป้งจะอยู่ตรงประมาณ
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส
อิติปิโส
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุท โทภะคะวาติ องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลศมาน บ่มีมนมีมองมัว หนึ่งในพระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันปัว สุวคนทกำจร องค์ใดประกอบด้วย พระกรุณาดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สูงเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิทจักสุจรัตวิมลใส เห็นเหตุที่ใกล้ไกล ก็เจนจบประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยา สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาปบำเพ็ญบุญ ข้าขอประนมน้อม ศิระกล่าวบังคมคุณ สัมพุทธการุณ ยาภาพนั้นนิรันดร สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหีติ ธรรมะคือคุณากร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล แห่งองค์พระศาสดาจารย์ ส่องสัตสันดาน สว่างกระจ่างใจมน ธรรมใดนับโดยมรรคผล เป็นแปดพึงยนต์ และก้าวกับทั้งนฤพาน สมญาโลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬารที่สุดพิเศษสุขใส อีกธรรมต้นทางคันไล นามขนานคานไข ปฏิบัติปริยัติเป็นซอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงรู้ปอง ยังโลกอุดรโดยตรง ข้าขอโอนอ่อนอุตมง นบธรรมจำนง ด้วยจิตและกายวาจา สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ
ดีขึ้นดีขึ้น
สงฆ์ใดสาวก ศาสดา
ทรงได้สาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จพระควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสกบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราดมัวมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนพ้น สมยาเอารสทศพล มีคุณอานนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสราพบทรงคุณานุคุณประดุจลำพัน ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสไส จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
เริ่มดีขึ้นแล้วความศีรษะลงหามือ
พาหุง สหัสสมาภินิมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิทธินิจจัง ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ พระวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธินาโพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพาหุภาหุวิชาวิชิตขลัง ขีคีริเมขลปะทัง คาชาหิ ยมกระเฮิมหาน แสงเสสราวุธปดิน กาลคินจะร้อนราน รุมพลพหล พยุหบาล พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหล พยุหมารมาเลืองมาลายศูนย์ ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลละไพบูลย์ ทานาทิธรรม วิธิกุล ชนะนอมมโนตาม ด้วยเดชะสัญจวัจนะ และนามามิองค์สาม ขอจงนิกรพระสยาม ชยสิทธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พระเดชะเทียมมาน ขอไทยผจญพิชิตพลาน อริแมนมุนินทร
ผิดอยู่ตอนสุดท้ายเอาใหม่แล้วจบ จบที่สามใหม่ครั้งที่กล่าวครั้งที่สามใหม่กล่าวครั้งที่กล่าวกล่าวครั้งที่สามไปก่อน กล่าว ขึ้นวันทาขึ้นมา มือมืออยู่ข้างบนศีรษะเราเลยเอาใหม่เอาใหม่ก้มลงไปกราบลงไปก่อนลูกกราบลงไปก่อน ขึ้น เอามือขึ้นมา มือจะอยู่มือนิ้วชี้จะอยู่ตีนผม นิ้วโป้งจะอยู่ประมาณกลางกลางกลางหว่างคิ้ว อ่าตอนขึ้นมา อ่ะก็ลงมาอีกนิดนึงก็อีกนิดนึง เนี่ยจะอยู่ประมาณเนี้ยตอนขึ้นอ่ะ อ่ะลองกราบลงไปใหม่ก่อนลองกราบลงไปค่อยๆขึ้น อ่าขึ้นมาพร้อมกับประนมมือติดชิดตามขึ้นมาเลยเออตามขึ้นมา เอ็นตัวขึ้นมาเลยเอ็นตัวขึ้นมาเลยลูกอ่า แล้วก็วางเหมือนอุ้มเนี่ยโอเค เอาใหม่ขอครั้งที่สามใหม่ขอครั้งที่สามใหม่ กราบลงไปใหม่อยู่ในท่ากราบลงไปก่อน อ่าแล้วขึ้นมา เก่ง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 ขึ้นมา มือเออเหมือนอุ้มใช้ได้แล้ว อย่างแก้มยังต้องต้นข้าวยังต้อง นั่นใหม่ก่อนนิ้วนิ้วนิ้วเราเนี่ยตอนขึ้นมาลูก นิ้วตอนขึ้นมาเนี้ยเราขึ้นมานี้เลยได้ไหมเก่งเก่งท้องไว้หน่อยเก่งเก่งท้องไว้นิดนึง เออตอนขึ้นมาเนี่ยต้นข้าวเออถูกแล้วดูดูอุ้มดูอุ้มคอยดูอุ้ม
อะไร
อ่ะดูอุ้มทุกคนดูอุ้มทุกคนดูอุ้มทุกคนดูอุ้ม เนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหม ได้ไหมต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยเหมือนอุ้มเนี่ย แต่ว่า ท้องเราหน้าท้องเราต้องแข็งแรงใช่ไหมต้องต้องเก่งนิดนึงอ่ะอ่ะลองดูลองลองดูลองดู ลองดูอีกไหม ร้อนเลยร้อนเลยเห็นไหมถ้าทำผิดแล้วร้อนเลย อ่าปึ๊บอ่าเห็นไหม ผมวันนั้นเราจะต้อง ไม่กระเซอะกระเซิงนะต้องซื้อกิ๊บดำมาติด
โอเคค่ะจะติดเดียว
กูเป็นกูเป็นผู้ชายกูคงไม่ไปซื้อกิ๊บให้หรอกนะต้องเตรียมเองนะลูกนะ
ขอขอให้มันไม่ร้อนก็พอ
ไม่ร้อนหรอกไม่ร้อน
กูไม่สน
วันเสาร์นี้จะมาซ้อมไหมเนี่ยวันเสาร์เนี่ย
เออครูมาค่ะ
มาเนาะ
แต่หนูน่าจะไม่ได้มา
แต่ แต่เพื่อนแต่เพื่อนเหมือนไม่มากันเลย
อ้าว ไม่ถ้าถ้าไม่มาก็คือไม่มานะเพราะว่ามาแล้วมันไม่ครบทีมมันก็ไม่มีประโยชน์นะ
วันอาทิตย์ได้ไหมตอนเนี้ยมันไม่โอเค เรา
อยากให้มาครบทีมอะลูก
แล้ววันไหน
เออต้องนัดกันพวกหนูต้องนัดกันเอาวันไหนเอาที่สะดวก
เสาร์เสาร์หน้าได้ไหมอ่ะเพราะว่าเขาเป็นไข้
เพราะครูสะดวกอยู่แล้วเสาร์อาทิตย์อ่ะ
เสาร์เสาร์หน้ามันจะไม่ได้เฮ้ยเสาร์หน้าเหมือนมีสมัครไอ้นั่น
เราเราจะ
สมัครไหม
สมัครอะไร
เต็ม
เต็มไม่เอา
ฮะ S N E อ่ะ
ไม่ไม่เอ๊ะอย่าแก้มอย่าขยับ
ขอโทษ ไม่แค่เฮ้ยมันเป็นจอ